โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE สี่ กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ จะมาเปิดกล่องนะครับผมที่เป็นกล่องของสายฟรีนะครับผมไม่ต้องเติมตังค์ซื้อนะครับ สามารถเล่น เล่นฟรีเราแบบของ ก็คือเล่นฟรีนั่นแหละเอาง่ายๆ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับผม บางคนหลายคนไม่รู้นะผมว่าเป็นกล่องที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ มีการ์ดอะไรดีๆด้วยนะครับผมเป็นกล่องสุ่มนะครับ ไม่ได้แบบเป็นเป็นกล่องการันตีเป็นกล่องสุ่มนะครับ ก็คืออยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน แต่ขอยิงอีกเม็ดนึง จัดไปโอ้โหไม่เข้าฟาเบอร์ซี่มาเดี๋ยวผมพามาดูนะครับนี่นะเข้ามาหน้าร้านค้าตรงนี้นะครับผม มันแล้วก็กดมาตรงนี้นะครับกดตรง use แล้วก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับผมนี่นะ กล่องนะครับผม FeCC นะครับผม เอฟ เอ FeCC นี่แหละนะครับผม เห็นปะ มันสามารถซื้อด้วย Star Point นะครับ Star Point หาจากไหนเผื่อคนไม่รู้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ Star Point เล่นแรงนะครับมันจะมีตรงนี้เห็นปะ ก็กดกดรับตรงนี้ไปได้นะครับผมแล้วก็ หาจาก Challenge ตรงนี้นะครับความสำเร็จไม่ใช่เลยภารกิจ ภารกิจตรงนี้เห็นปะรายวันเนี่ยแล้วก็ความสำเร็จก็ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เล่น rank มันจะมีอีกหนึ่งขั้น เวลาเราเล่น rank จบเกมนะครับเล่น rank แบบหนึ่งหนึ่งนะเล่นไม่ได้ manager นะครับจบขั้นนะจบ rank นะครับมันจะได้ มันจะได้สุ่มของรางวัลนะครับแล้วก็มันจะมีสุ่มได้พวกนี้มาด้วยนะครับพวก Star Point เนี่ย ก็มาเยอะด้วยนะครับผมโอเคแล้วผมมาเปิดให้ดูนะครับมาเป็นหนูทดลองให้ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ซื้อได้แค่สิบกล่องเท่านั้นนะครับ สิบกล่องก็แค่สี่หมื่นเก้าพันนะครับผมมีอยู่ห้าหมื่นสามพันนะครับผมก็ กดมาเลยแล้วกันกดไปสิบกล่องนะครับผมนี่นะ สี่หมื่นเก้าพันเดี๋ยวพามาดูของด้านในนิดนึงก่อนละกันมีมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคเริ่มจากกากสุดนะครับผมเก้าสิบเจ็ดบวกการนะครับผม เก้าสิบเจ็ดบวกนะครับผมห้าสิบล้าน เก้าสิบแปดบวกเก้าสิบแปดบวกนะครับผมเก้าสิบล้านแล้วก็เก้าสิบเก้าบวกเก้าสิบเก้าบวก บวกห้านะครับผมชัวร์ เก้าสิบหกบวกแปดชัวร์ๆหนึ่งใบนะครับผม ไอคอนร้อยเก้านะครับผมเทพสุดแล้วผมว่าไอคอนร้อยเก้าในนี้นะ แต่ผมว่าถ้าเป็นผมอะเก้าสิบหกบวกเก้าบวกแปดเนี่ยเทพกว่านะครับผม โอเคซื้อมาเลยไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับของที่ผมกล่าวมาของเทพๆอะนะ โอเครับไปนะครับผมซื้อได้แค่ สิบกล่องเท่านั้นเสียดาย ถ้าซื้อได้สักร้อยกล่องเนี่ยผมว่าจะกดมาแบบ กดมาเลยอะผมมีสิบสามกล่องนะครับเพราะว่าครั้งก่อนมันมีแบบ ภารกิจให้เล่นด้วยนะครับเล่นแบบได้ของตามเนี้ยได้กล่องนี้ครับ ผมก็ได้เล่นมาสามวันนะครับได้มาสามกล่องเดี๋ยวผมมาเปิดกันเลยดีกว่า โอเคเปิดไปสามกล่องก่อนนะครับผม กดไปกล่องแรกนี่นะตามนี้เลย <laughs> กล่องอย่างเกลือ โอเคมากดสิบกล่องรวดนะครับมาดูว่า ไอคอนจะออกหรือเปล่าหรือว่าการ์ดบอกแปะหรือว่าของดีๆอ่ะกดไป มายังไม่ข้ามแล้วกันนะครับปล่อยให้มันไหลไป โอเค โอเค ก็มาดูอ่ะไอ้เหี้ยโอเคครับผมห้าสิบล้านหนึ่งใบ จะหมดแล้วเนี่ย โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรดีๆเลยนะครับผมตกลง อย่าพึ่งมันยังไม่จบไง เนี่ยจบละ กล่องอย่างสุดครับผมไอ้ที่เขาได้ไอคอนกันเขาเปิดกันยังไงวะ มีคนได้ไอคอนแล้วด้วยนะครับผมในกลุ่มผมเห็นละ โอ้ไอคอนร้อยเก้าอ่ะ ดวงแม่งต้องดีขั้นไหนวะ โอ้ดวงสุดๆเลยอ่ะผมว่า โอเค มา กล่องไอ้เหี้ยไปเปิดกล่องนู้นก็ไม่ค่อยมีแบบอะไรดีๆอ่ะผมว่านะ ก็คืออันนี้ผมแบบดองการ์ดอยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาเปิดกันตอนแบบสิ้นเดือนอะ แต่ผมไม่รู้จะลงวันไหนนะไอคลิปเปิดมันไม่รู้อะก็ คือบอกแบบ spoil ก่อนละกันก็คือผมดองการ์ดอยู่ตอนนี้ ดองไม่ใช่ดองการ์ดดองแบบลอตเตอรี่ด้วยนะครับลอตเตอรี่ดองเงินแล้วก็ ดองการ์ดด้วยแต่การ์ดเนี่ยผมจะคัดแบบเอาดีๆที่สุด ถ้าแบบการ์ดกากๆเนี่ยผมจะแบบ จะไม่เปิดนะผมจะเอาการ์ดที่แบบดีที่สุดมาเปิดนะครับผม ที่ผมที่ในของสายฟรีนะผมบอกก่อนอันนี้สายฟรีไม่ได้เสียตังค์นะ ผมก็คือแบบลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวมาลองเฉลี่ยเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆก่อนละกันว่าผมดองไปได้เท่าไหร่นะ ก็คือยังไม่ถึงเดือนหรอกประมาณยี่สิบวันเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาประมาณสิบวันด้วยตอนนั้น ไปธุระไงนี่นะครับของก็ อันนี้เป็นการนะครับประมาณยี่สิบกว่าวันอะนะครับผมยี่สิบวันได้แหละ ถ้าสิ้นเดือนนะก็ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับของตามนี้เลย ก็เดี๋ยวมาเปิดกันดูอะนะครับผมแล้วก็เงินก็เดี๋ยวพามาดูนะครับนี่เงิน ดูนะครับไปแบบคร่าวๆ ไปแบบเดี๋ยวไปแบบช้าๆแล้วกันนี่นะครับเงิน บางชิ้นนี่ก็คือแบบที่เติมเงินด้วยนะ ที่เติมเงินก็เป็นพวกเนี้ยพันสองพันล้านเนี่ยสองอันเนี้ยที่เติมเงินนะครับที่เหลือก็ของฟรีหมด นี่นะครับตามนี้เลย ของฟรีหมดนะครับจากกิจกรรมฟรีจากอะไรเนี่ยผมเล่นแบบ ของฟรีหมดเลยอะเอาง่ายๆอันนี้ก็ของเติมนะแต่ผมแบบ เออ นี่นะครับอันนี้ก็ลอตเตอรี่นะครับผมลอตเตอรี่ก็ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้สี่สิบห้าอันนะครับผมอันนี้สี่สิบสามอัน อันนี้แบบรวมๆเป็นร้อยกว่าอันนะครับลอตเตอรี่เนี่ยที่เหลืออื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ก็คือตามนี้นะครับผม แล้วก็มีทีมแพ็กเกจเดี๋ยวมาจัดทีมเล่นด้วยนี่นะครับของตามนี้เลย ก็ทีมแพ็กเกจเอามาจากไหนก็คือ เอามาจากกิจกรรม Level Up อะนะก็คือ Level Up ผมมันก็ได้นะครับผม โอเคใกล้ละอีกประมาณ สองสาม วันละ ก็คือเดี๋ยวมาลองเปิดดูว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าสายฟรีนะครับต้องเล่นแบบมี เอส วี ไอ พี นะครับถ้าไม่มี เอส วี ไอ พี ก็ไม่ได้ บอกก่อนถ้ามี เอส วี ไอ พี ก็ได้แบบเหมือนของผมเลยทุกประการ แต่ดวงมันจะไม่เท่ากันนะครับผมแต่ของอะเท่ากันชัวร์ๆ แต่ดวงอาจจะไม่เท่ากันนะครับหมายถึงดวงการเปิดการ์ดอะไรประมาณนี้ นะครับผม ดวงการเปิดเงินที่เป็นการสุ่มอ่ะมันจะไม่เท่ากัน ดวงใครดวงมันนะครับแต่ถ้าของอ่ะมันก็เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็มีแบบเหมือนกันอ่ะ พามาดูนี่นะครับผม กิจกรรมของทุกคนก็เหมือนกันหมดนะครับผม ถ้ามี เอส วี ไอ พี นะถ้าไม่มี เอส วี ไอ พี มันก็แบบ จะเสียสิทธิ์ไปนิดนึงนะครับผมของที่ไม่มี เอส พี มันไม่มี เอส วี ไอ พี อ่ะผมว่ามันค่อนข้างแบบ ค่อนข้างเครียดนิดหนึ่งโอเค ถ้าให้ดีก็ มี เอส วี พี อะดีกว่าครับผม เอส วี พี หาง่ายมากนะครับผม ถ้าถ้าไม่ใช่สายเติมมันก็หายากนิดหนึ่งนะ แต่แบบถ้าเล่นสายฟรีล้วนๆมันก็ ยาก ยากเกินนะผมว่า ก็ต้องเติมสักนิดนึงอะผมว่าเดือนหนึ่งสัก สี่ห้าร้อยสักพันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ก็ได้ เอส วี พี กระจายนะครับผม วิธีหา เอส วี พี มันก็มีหลายวิธีนะครับผม วิธีง่ายสุดก็คือเติมซื้อเลยนะครับผม หรือว่าเติมให้ครบ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ไปแลกในสปิน รีเวิร์ดก็คือได้ฟรีๆเลย แบบนั้นผมว่าคุ้มกว่านะครับผม ไม่ต้องเสีย เอฟ ซี เอาเงินไปแลก ห้าร้อย บาทแค่นั้นแหละ นะครับผม เอาแต้มไปแลกอะ แค่นั้นก็ได้ละ แล้วก็มาเล่นเล่น เล่นแบบมีมันแลกเปลี่ยนแลกอะไรได้ด้วยนะครับ สิทธิ์มันเยอะนะครับ เอส วี พี เนี่ย รับลดภาษีอะไรได้ ก็คือถ้าอยากเล่นสายฟรีแบบ เล่นยาวๆนะครับ ผมแนะนำต้องมี เอส วี พี อะ อย่างน้อยๆนะครับผม สบายๆเลย ที่เหลือก็ ง่ายๆแล้วถ้ามี เอส วี พี ถ้าไม่มี เอส วี พี เนี่ยทุกอย่างแบบ ยากไปหมดนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะครับผม โอเค ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ ไปละ เดี๋ยวมาแบบ ครั้งหน้า ก็มีอีกหลายอย่างอ่ะที่ว่าจะทำอยู่ อีกหลายอย่างอ่ะ โอเค ก็ไปละ